เสเวลาโอกาสนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้ร่วมกันสมาทานกรรรมฐานแล้วก็สมาทานศีนลแล้วตอนนี้ไปพระบรรดาท่านพุทตรบริษัททั้งหลายตั้งใจคําแนะนายยําในพระกรรมฐานส,สี่สิบเพราะว่ามหาสิประฐานได้แนะนํา,นานมันแล้ว สำหรับวันนี้จะแนะนำทั้งด้านในด้านพุทธานุสติกรมมฐานธรรมานุสติกรรมฐานและสังขานุสติกรมมฐานควบกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ก็จะขอแนะนำเฉพาะในด้านสมถะภาวนาในวันพรุ่งนี้ในกรรมฐานสามรายการนี้จะแนะนำในด้านมิปรสนาภาวนาการเจริญพุทธานุสติกรมมาฐาน ธรรมานุสติกรรมฐานสังขารนุสติกรรมฐานแล้วสามประการถ้ามีอารมณ์ตั้งมั่นจริงๆก็เชื่อว่าเราได้ผลไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นในฐานะที่จะส่งความเป็นปรโสดาบันนี่สำหรับการเจินริ่อกรรมฐานนี้ตามแบบปฏิบัติก็ร <c oughs> <c oughs> ู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรจุกจิกไว้มาก เขีนให้พยายามตัดอุปกิเลสอารมณ์ที่เป็นอุปกิเลสอย่างหนึ่งสองตัดในวรอ,อย่างหนึ่งสามให้มีพระวิหารอย่างหนึ่งแล้วก็สี่ตัดกังวลแล้วก็ห้าจะต้องสนใจกับยรินี่เป็นเรื่องของแบบแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติขึ้นอยู่กับกำลังใจอย่างเดียว ถ้ามีอารมณ์เข้มแข็งเสร็จแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งหมดแต่ทั้งนี้ขอท่านหลายได้โปรดอย่าพึงคิดว่าผมจะเข้าไปคายค้านคาคสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวความจริงไม่มีอารมณ์ในการตั้งใจในการคายค้านแต่พูดกันตามผลเพราะว่าการใช่อารมณ์ตามนั้น ก็เพื่อแยกผลกําลังใจมีความเข้มแข็งนั่นเองแต่ได้ว่าถ้าเราตัดสินใจเสเองใช้กําลังเข้มแข็งเสียจริงๆเมื่อจิตคิดถึงพระพุทธเจา้าก็ให้อยู่ที่พระพุทธเจ้าโดยเฉพาะนิวรณ์ที่ไหนไม่เข้ามายุ่งใจ,จริตใดๆก็ไม่ต้องมีความสนใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะจิตทรงตัวเส็จแล้ว นี่เราก็หวนไปดูคําสอนขององค์สมเด็จตระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ได้มรุมารคผลความจริงตามประสูตรต,าต่างๆองค์สมเด็จพระทศุลสอนท่านพวกนั้นสอนตรงเฉพาะจุดไม่ได้สอนอะไรมากมายอยังกับสอนอบรรดาท่านภารรษาดีบรก็ดีพระโมคคันลานะก็ดีท่านสอนเฉพาะจุด ตัวอ,อย่างที่พระเรวัตท่นรับฟังคําสอนจากพระทั้งหลายที่สอนท่านก็สอนตัดกําลังขันห้าเป็นสําคัญแล้วก็ท่านไปใช้อารมณ์นั้นโดยเฉพาะท่านก็ได้เป็นพระอรหันต์นี่ความจรงิงความรู้ต่างๆที่ท่านสอนมาก็เผื่อว่าเราจะมีความอ่อนในอารมณ์ของจิต ถ้าเราเป็นคนเข้มแข็งใช่จริงๆก็ไม่ต้องคิดอะไรกันมากตัวอย่างอย่างที่ผมบอกทำมาแล้วในสมัยตั้งแต่เป็นเด็กผมไม่ได้รู้อะไรเลยในเรื่องรอบๆเป็นเพียงตั้งใจตรงโดยเฉพาะฉังนั้นในการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติการรมฐานสังขานุสติกร,รมฐานในด้านสมถะภาวนา ก็มีวิธีทำอยู่สองอย่างคือหนึ่งตามแบบปฏิบัติทั่วๆไปให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ให้ทรงตัวนี่มีความสำคัญมากและก็ยังไม่ต้องใช้ความคิดยังไม่ต้องใช้ปัญญาใช้อารมณ์ทรงตัวเฉยๆอย่างท่านที่ท่านสอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมนะว่าพุทธานุสตินี่ไม่มีนาปานุสติบวกถ้าเราตั้งใจจะภาวนาว่าพุทโธก็ให้จิตมันอยู่แค่พุทโธอย่างเดียวอย่าให้ไปถึงธรรมโม้โดยย่าให้ไปถึงสังโฆเพราะเราตั้งใจว่าจะพาะพุทโธอย่างเดียวแล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นตามสบายอย่าไปเร่งอย่าไปรัดอย่าไป ว่าเร็วๆร็วหรือชา้าเกินไปเร็วเกินไปให้จิตมันเหนื่อยให้จิตเป็นกังวลทำแบบสบายๆพุทธโธพุทโธพุทโธนึกไว้ใจไนันเรื่อยไปจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ทำได้ทั้งสี่สิยาบทให้จิตมันจับอยู่ในคําว่าพุทธโธอย่างเดียวหรือว,ว่าเราตั้งใจจะ,จะเจริญธรรมานุสติกรรมฐาน นี่เป็นการคุมกําลังใจนะก็เพราะมันนาวัมโมหรือว่าตั้งใจจะเจริญสังขานนสติกมรมฐานก็นึกในใจว่าสังโฆถ้าขณะใดจิตยังอยู่ในคําว่าพุทธโธก็ดีธรรมโมก็ดีสังโฆก็ดีตามที่เราต้องการก็ขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตของท่านมีสมาธิอารมณ์จิตมารวมตัวใช่ได้ ตันนี้สมมติว่าถ้าเราอยากจะเอาทั้งสามอย่างจะได้ไหมสมมติถ้าท่านจะถามผมก็ตอบว่าได้ภาวนาไปเลยพุทธโธธรรมโมสังโฆพุทธโธธรรมโมสังโฆว่าเรื่อยไปไม่ต้องออกเสียงนึกในใจไปสนสำคัญนี่เป็นการควบคุมกำลังจิตให้ทรงตัวขณะใดที่เรายังภาวนาว่ายังไงก็ตาม ขณะนั้นถ้าอารมณ์อื่นไม่เข้ามายุ่งกับจิตขณะนั้นชื่อว่าจิตของเราทรงสมาธิในนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าทั้งสามอย่างตามที่เราต้องการอันนี้เป็นผลนหนึ่งที่เรามีความประสงค์ต้องการให้จิตทรงตัวในการที่จิตทรงตัวอย่างนี้สามารถทรงได้ตามอารมณ์จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่ หรือว่ากําลังคุยกับเพื่อนอยู่กําลังทํางานอยู่จิตก็ทรงอยู่ในคําพุทธโธหรือว่าธรรมโมหรือสังโฆหรือว่าทั้งสามอย่างก็ชื่อว่าจิตของท่านมีอารมณ์เป็นฌานคําว่าฌานแปลว่าเพ่งคําว่าเพ่งก็แปลว่นนึกไว้ <c oughs> จิตนึกไว้จิตคุมอารมณ์ไว้เพียงเท่านี้เป็นการคุมจิต ที่การภาวนาว่าพุทโธธรรมโมสังโฆนี้ถ้าจะพูดกันตามแบบจริงๆที่พระพุทธเจ้าสมประสงค์ยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถูกเข้าไปส่วนหนึ่งคือสามารถควบคุมอารมณ์ใจไม่ให้กับสับกระสายไปสู่อารมณ์อื่นนี่มีความสําคัญมากต้องพยายามทาเมื่อสามารถควบคุมอารมณ์อย่างนี้ได้ทรงตัวตามสมควรก็ใช้อารมณ์คิด คิดเพื่อปลูกศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจา้าความเชื่อในพระธรรมความเชื่อในพระสงฆ์ว่าพระพุทธเจ้าที่เราควรจะเคารพนับถือนั้นท่านดีแบบไหนพระธรรมที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีพระสงฆ์ที่เราควรจะเคารพนับถือท่านมีอะไรดีตอนนี้ต้องใช้ปัญญา ก็ก็หมายความว่ายัางเจริญอยู่ในนุสติทั้งสามรายการนั่นเองยังไม่ใช่วิปัสนาญาณ <c oughs> <c oughs> เราก็มาคลาความดีของพระพุทธเจ้าก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านดีตรงไหนทําไมเราจึงต้องนับถือพระพุทธเจา้าอันดับแรกเราก็มองไปดูประวัติของพระพุทธเจา้าซะก่อน ว่าความจริงเดิมทีนี่พระพุทธเจ้าเป็นลูกของใครเป็นลูกของยาจกเข็นใจที่ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็มาบวชเพื่ออาศัยเลี้ยงชีวิตจากการชา,ชาวบ้านสงเคราะห์ในการให้ข้าวให้น้ําอย่างนั้นหรือหรือว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นอะไรประวัติความจริงของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นลูกชายของพระมาหากษัตริย์ ะในเวลานั้นที่ก่อนจะออกบวชก็ทรงเป็นกษัตริย์แทนพระราชวิดาในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์แ้ะท่านออกบวชท,ทาไมกษัตริย์มีเงินทองม,มากมีอำนาจวาสนาบารมีมากก็ใครคนไปดูตามประวัติงพระอองพระอ,รองค์ที่ออกบทไม่ใช่หวังความเป็นผู้เลิศ แต่ว่าต้องการจะหนีวัะสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่รู้จักสิ้นสุดที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ต้องการจะหนีแต่การจะหนีทุกแบบนั้นถ้าอยู่ในฐานะเป็นฆรวาสเป็นผู้ครองเรียนอยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงหนีออกกบท หมดแล้วก็ทรงธรมายกายไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาเขาหลายสนักต่หลอเจนตั้งออกมาบำเพ็ญได้ตนเองตอนนี้ก็เห็นใจพระพุทธเจ้าว,ว่าไม่ได้บวชเพื่อหวังให้ชาวบ,บ้านเลี้ยงทันท่านบวชเพื่อหวังการสงเคราะห์ชาวบ้านต่อมาแล้วก็คิดต่อไป ว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรจะเป็นพุทธระพุทธเจ้าทํำยังไงถึงได้เป็นพระพุทธเจ้าการทรมานตัวตามแบบพรามพระองค์ไม่ได้ดสมเร็จมาขนมาตอนหลังเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลตัดสินพระไทยว่าต้องใช้กําลังใจเป็นสําคัญวันนั้นมีญาคาแปลกรรมเสื่อมพรามถวาย วางไว้ที่ตัวภายต้โคนต้นอัสฟิกภโภใบ <c oughs> นั่งหันหลังพิงต้นไม้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่ได้สมเด็จตัส,สัมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ไม่ันเ,เลือดจะเนื้อจะสดแห้งไปก็ตามทีชีวิตจินซีจะตายก็ช่าง ถ้าผลที่เราไม่พึงหวังจะพึงได้ยังไม่ได้เพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้นี่กำลังใจขององค์สมเด็จพระจินศีในข้อน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจงจำแล้วต้องปฏิบัติตามว่มาจะทำกรรมฐานกองใดก็ตามให้มีความเข้มแข็งอย่างนี้ว่ามันตายก็เชิญตายถ้ามันไม่ได้ตายเสียดีกว่า ถ้าจิตลงตัดกำลังใจแบบนี้แล้วก็ไม่ว่ากองไหนแล้วได้หมดแล้วได้ไม่ช้านั่นหลังจากนั้นมามาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศษสัมมาสัมพุทยานได้มรรคผลแล้วอง,งสมเด็จพระบพิตแก้วเ,เวลาจะเทศโรดใครไม่ได้เคยคิดถึงเครื่องกัน ใครจะถวายไม่ถวายไม่สําคัญพระพุทธเจ้าเทศบดเทศโปรดเพื่อเป็นการสงเคราะห์เขามีความสุขกันจริงๆอันนี้ตอนหนึ่งเป็นความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราควรจะนอมใจเข้าไปเคารบในท่านน้ารายการดีสองธรรมะที่องค์สมเด็จพระทรงท่านทรง,สอ,งสอนก็สอนเพื่อบำบัดทุกประนุสุข ไม่ได้สอนเพื่อการเบียดเบียนสิ่งอะไรกันสอนให้หลีกเลี่ยงการเบียดเบียนซิ่งอะไรกันถ้าใครปฏิบัติตามท่านคนนั้นก็มีความสุขท่้นโลกทั้งโลกนี้ปฏิบัติตามท่านได้จริงๆโลกนี้จะเต็มไปได้วยความสุขประมวลความสอนของพระพุทธเจ้าโดยย่อเรามีสามอย่างหนึ่งทรงสอนให้ละความชั่วทั้งหมด 2. เวลาความชั่วแล้วให้ประพฤติความดีทุกอย่าง 3. ามทำจิตใจให้ผ่องใสาจากอำนาจของกิเลสสามแต่การคือโลภะโทสะโมหะอารมณ์จิตจะบริสุทธิ์ถ้าคนทุกคนตามทำแบบท่านทั้งหมดตัวทุกคนไม่ทำความชัว่วทุกคนทำแต่ความดีโลกนี้จะเป็นสุขด้วยเป็นทุกข์ และทุกคนมีแต่ลมแจ่มใสไม่มีรม์ขุนมัวไม่ตั้งท่าวี้ฆ่าเค่งฆ่าข็หากันทุกคนมีแต่น้ำใจชื่นบานคนทั้งหมดในโลกจะมีความสุขและความทุกข์เราก็เห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้คนทุกคนมีความสุขไม่เลือกชั้นวรณนะไม่เลือกฐานนะไม่เลือกความรู้ไม่เลือกตะกูล อันนี้จัดว่าเป็นความดีของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้านี่สำหรับพระธรรมคำส,สอนของพระเจ้าดีตรงไหนนะคำสอนเป็นพระธรรมอย่างที่เต็มบอกว่าจงละความชั่วเสียทั้งหมดความชั่วนะ่ะมันมีหลายอย่างเอากันอย่างย่ยอ อย่างย่อๆที่เราพอจะคิดเห็นได้ง่ายๆอย่างสินห้าประการท่านบอกว่าพวกท่านนั้นหลายจงย่าพี่ฆ่าเค่งฆ่าสิ่งกันละกันจงอย่าทำร้ายสิ่งกันอะกันจงมีจิตเมตตาบาณีมีความรักสิ่งกันอะกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างไม่เป็นศัตรูกันต่างคนต่างไม่เป็นไม่ทำร้ายสิ่งกันละกัน ลองพิจารณาดูคำสอนตรงนี้สิว่าดีหรือชั่วคนทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันเป็นมิตรเป็นที่รักสนิทเช่นกันแล้วคำสอนแบบนี้ดีหรือเขาไม่มชั่วคนรักกันไม่ฆ่ากันไม่ทำร้ายกันทุกคนก็มีความสุขนี่เป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและสอนระยตะต้นเสียด้วย ข้อที่สองตัวเธอทั้งหลายจงจะยือแยงทรัพย์สินเส่งกันและกันอย่าลักอย่าขโมยทรัพย์สินกันทรัพย์ของใครก็เป็นของคนนั้นทุกคนจงมีสันโดษยินดีในทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมก็ลองนั่งนึกดูที่ว่าคำสอนตรงนี้ดีหรือไม่ดี เป็นปัจจัยของความสุขหรือว,ว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์ที่ไม่ต้องระวังรักษาทรัพย์สินที่ตนหามันได้หามันได้ท่าไรบ้านช่องไม่ต้องมีประตูไม่ต้องมีหน้าต่างไม่ต้องมีที่เก็บทรัพย์กองไว้ที่ไหนก็ได้ไม่มีคนรักแต่มีคนขโมยโลกจะมีความสุขหรือว,ว่าโลกจะมีความทุกข์ทุกว่ามีความทุกข์นม่อดับตีสามยายื้อแย่งคนรักสิ่งอะไรกัน คนที่เรารัก้าไม่มีใครเขาอยากให้เขาแย่งกันถ้าเราต่างคนต่างเคารพในสิทธิอย่างนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์แล้วท่านหลายจงอย่าพูดวาจามดเท็จมันเป็นเครื่องสะเทือนใจทําลายประโยชน์จงอย่าพูดคําหยาบเป็นเครื่องทําลายใจให้สบายจะส่อสเสียดยุยงสองเสริมให้เขาแตกกัน อย่าพูดวาจาสำรักที่ได้วาจาพเพื่อเจอให้เป็นเครื่องสะเทือนใจทุกคนจงมีแต่วาจาจริงมีวาจาอ่อนหวานและมีก่าวแต่วาจาที่เป็นประโยชน์สร้างความสดชื่นให้แก่บุคคลได้สดับวิวาจาที่ไพเราะถ้าทุกคนทําได้อย่างนี้ทั้งหมดอารมณ์ใจของคนในโลกนี้จะมีความสุขและมีความทุกข ก็สุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกน้ำเมาน้เธอจริงเข้าไปแล้วไม่ขาดสติสัมปชัญญะมันทําให้มีโรคภัยไข้เจ็บทําลายเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทำลายทรัพย์สินร่างกายจะไปกอบไปด้โรคร้ายเธอจงเว้นเสียเน้นน้ำเมาสามารถจะสร้างความชั่วได้ทุกอย่างถ้าทุกคนไม่ดื่มน้ำเมาทรัพย์สินที่ต้องเสียไปเพราะน้ำเมาวันลกี่บาท ถ้าวันละหนึ่งบาทปีหนึ่งเราสามร้อยหกสิบห้าบาทถ้าวันละสิบบาทปีก็สามพันหกร้อยห้าสิบบาทมันน้อยอยู่นักเลยแล้วเรื่องรายทางไหนมันก็ยอมเกิดขึ้นจากคนเมานี่ถ้าคนทั้งโลกไม่เมาเสียจริงๆโลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราจะเห็นได้ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าส่วนยอนแล้วน้อยเล็นิดเดียวเพียงเท่านี้ข้อตน เทโอสมเ็จพระทศพลเรียกว่าพระธรรมเป็นปัจจัยนำความสุขให้เกิดกับเราถ้าเราปฏิบัติได้นี่เป็นความดีของพระธรรมโดยย่อ,อสำหรับความดีของพระสงฆ์นี่เรามานั่งคิดหาความดีให้พบว,ว่าพระสงฆ์น่ะดีตรงไหนเขาว่าพระสงฆ์นี่เป็นมารสังคม ทำลายความสุขของชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของชาวบ้านชาวบ้านเขาจะมีกินมีใช้พระประสงค์ก็มาแย่งไปกินไปใช้สมดแต่เนื้อแทจ้จริงๆว่ากันให้ตรงว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าสำหรับที่เป็นปุถุชนผมยังไม่รับรองเอากันที่เป็นพระอริยเจ้าว่าท่านดีตรงไหน เราก็ย้อนหลังไปสักนิดหนึ่งว่าหลังจากนี้ถอยหลังไปกี่พันปีที่องค์สมเด็จปะจินสีทรงปรินิพ่านแล้วถ้าหากว่าองค์สมเด็จพระบพิตแก้วสอนในคราวนั้นถ้าบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายทุกท่านไม่รวบรวมคําสอนขององค์สมเด็จพระจินวรวไว้คําสอนประเภทนี้จะตกทอดมาถึงเราได้ยังไง อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่พยายามรวบรวมความคาสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าไว้เพื่อพวกเราที่ได้ประพฤติปฏิบัติเมื่อรวบรวมขึ้นแล้วท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจขคยย้ายเคกันไปแบ่งทางกันไปอโอน์กุลนี้ไปทางนี้กโน้นไปทวงน้นผกนั้นไปทางนั้น ช่วยกันนำอวตารธรรมคำสั่ง,องสอนพระองค์สมเด็เจพระสว์ท่านไปแจกจ่ายแก่วรรดาท่านพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งหมดทำใดที่องค์สมเด็จพระรบรมสุคตสรงสอนมาแล้วท่านปฏิบัติด,ด,วด้วยได้ผลดีก็นำอวตารธรรมคำสั่ง,องสอนพระองค์สมเด็จพระจินสีมาสอนเรา พระอริยสงฆ์ท่านหลายเป็นที่ชืชทท่นใจข้าบุลคนได้พบได้เห็นอันนี้เป็นความดีของพระสงฆ์นี่เราพูดถึงพระอริยสงฆ์นะพระอริยะนะถ้ามไม่มีไอโลกีวิสัยที่ทำลายจิตใจข้าบุลคนให้มีความทุกข์เจ้าเปรียบประชาชนอันอขขนี้ไม่มีในพระอริยเจ้ามีอย่างเดียวตยวั้งใจส่งเข้าประชาชน แล้วดีไม่ดีประชาชนก็ใช้พระเกินพอดีเหมือนกันพระมีหน้าที่บำบัดทุกประนุขให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททางใจไมายควาวันแนะนําให้ประพฤติดีประพฤติชอบตามพระธรรมทมท,ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งและสอนมาแต่ได้ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้เกินไป อยู่ๆก็บอกหลวงพ่อลดตะบนที่เถอไม่สบายเอาพระสงฆ์ก็ลดให้ตามใจเขาเพื่อเป็นการสร้างความสุขใจให้เกิดดีไม่ดีก็หลวงพ่อในของหายช่วยดูให้ทีเอยเอาหลวงพ่อก็ทํานี่หลวงพ่อฉันดีนะแต่หลวงพ่อฉันเลวก็ถามแทนทําสนองเสน่ห์ให้โดยเสร็จยันนี้ไม่ใช่เอาหลวงพ่อฉันดีดีไม่ดีก็ลากหลวงพ่อไปที่นนทร์ลาหลวงพ่อไปที่นี่หลวงพ่อก็ไป ไอ้ดีไปนั่นเนี่ยเขาจะไม่ไตัง้งราคาให้เขาจะให้เงินให้ทองหรือเปล่าไม่ไตกลงราคากันไปเขาจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรไปเพื่อรักษากําลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความสุขแล้วนำอาวุธทำคาสั่งสอนพระเจ้ามาสอนให้โดยไม่คิดมึงค่าใดๆ เพื่อจะต้องการให้มันดาประชาชนนั้นหลายมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าต้องการน,นี่เป็นความคิดส่วนหนึ่งที่บรรดาในบริษัททุกท่านที่จะเ,เจริญในอนุสติทั้งสามระการคือทําได้สองอย่างคือปักอารมณ์ทรงอารมณ์ให้สงรงตัวได้แก่ภาวนาว่าพ,พุทธโธหรือว่าธรรมโมหรือว่าสังโฆ แต่ตอนนี้จิตยังไม่ซึ่งพอถ้าจะซึ่งพอก็ต้องน้อมนึก,กถึงความดีของพระพุทธเจ้าทุกด้านที่พูดนี้มาเป็นส่วนน้อยเป็นตัวอย่างนึกถึงความดีถึงว่าทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของบรรดาประสงค์ทั้งหลายที่เต็มไปด้วยความเสียสละตั้งใจให้โลกมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว พยายามไข้คนไปด้วยนาจจิญยาหาตามความเป็นจริงอย่าสร้างภาพพิเศษขึ้นมามันจะเกินความจริงจะทำลายศรัทธาหาจุดในพบจุดที่จะ่าพึงหาก็คือพระอริยสงฆ์พระธรรมและพระพุทธเจ้าสำหรับพระสงฆ์ยังไม่ใช่พระอริยเจ้ารับฟังก็ได้เหมือนกันแต่ไม่แน่นัก ต้องเอาพระอริยเจ้าเป็นสําคัญสร้างความดีให้เกิดขึ้นสร้างสายเกิดขึ้นด้วยเหตุผลด้วยปัญญาจิตใจของบรรดาท่านหลายก็จะจับจับมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการเพิ่มมีความความเคารพด้วยความจริงใจในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์ก็ชื่อว่าท่านมั่นคงในไตรสนาคมทั้งสามประการ เพียงเท่านี้ก็เป็นปัจจัยห้าสิบเปอร์เซ็นในผลที่ได้บรรลุประสดาปฏิภลและก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าทําจิตเข้าถึงอาดาตผลในเบื้องหน้าอรบ,บ,บรรดาธานพุทธบริษัททั้งหลายโดยทนนาโดยเวลาก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสําหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้